สวัสดีค่ะคุณแม่มาทำอะไรที่นี่คะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเจอดาวทวิตเตอร์ในวัด
อ่า
ได้เลขอะไร
ได้เลข22
แม่ถึงขั้นต้องใส่แว่นแล้วเหรอคะอันดับแรกต้องให้คุณแม่แปลงร่างก่อน เดี๋ยวจะพาแม่ไปร้านเด่นร้านดังในย่านนี้
ปูเต็มคำมากเลย
ปูจริงหรือปูปลอมไหม
ปูจริงครับปูจริงปูเต็มคำมากแบบ
อุ้ยนวดคู่เลยครับพี่กิตจะไหวเหรอ
มาเคแมนต้องจัดคู่
ตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณแม่ ไม่ได้ชอบแบบรุนแรงหรอก แม่มืออย่าซนนะคะแม่ ตาอะไรฉันมาทำอะไรที่นี่ วันนี้นะคะเรามีซุปตาดาวดังแห่งโลกทวิตเตอร์นะคะ เพราะว่าวันนี้เรานัดเจอกับคุณแม่ท่านหนึ่งอุ๊ยเห็นหลังไวๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดภาษีนะคะ ซุปตาดาราดังนะ CMC นะคะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่มาทำอะไรที่นี่คะ
อ๋อคุณแม่มาขึ้นกรุงเทพมาทำธุระครับแล้วก็เลยแวะมาใกล้
นี่อุตส่าห์มาดักรอนะคะเนี่ยพี่เสียง CMC อะไรคะ ได้เลขอะไร
ๆได้เลข22เลขวันเกิดพอดีเลยอ่ะ
อ๋อเลขวันเกิดพอดีเลยไม่น่าเชื่อนะคะว่าจะเจอดาวทวิตเตอร์ในวัด
ใช่ อ่า
แม่ถึงขั้นต้องใส่แว่นแล้วเหรอคะ
ใช่ครับสายตายาว
เอาใส่ตายาวแล้วเหรอ
ใช่
ตาละ
ใบที่22ก็โอเคนะอ่านแล้วมีเนื้อคู่อะไรอย่างเงี้ย
มีเนื้อคู่ด้วย
แต่เนื้อคู่ก็ไม่สนใจแล้วล่ะอายุขนาดนี้แล้ว
เพราะว่าวันนี้เราจะมีอีเวนต์ให้แม่ทำวันนี้เราจะพาคุณแม่ไปทานข้าว
ครับ
นะคะเนื่องในวันแม่เราเล่นไม่ใช่แต่ว่าอันดับแรกต้องให้คุณแม่แปลงร่างก่อนอันนี้เป็นเสื้อความลับของดาวเดี๋ยวให้คุณแม่เปลี่ยนเสื้อก่อน
ได้เดี๋ยวคุณแม่ไปเปลี่ยนในรถก็ได้
ได้ค่ะ ร้านคุณหน่องนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณแม่ลองชิมไข่ข้นปูนะคะแม่
น่ากินมากเลยเนาะ
แม่ลองไม่กินกับข้าวดูก่อนกินเปล่าๆดูก่อน
กินกับเนื้อปูเนื้อปูเนาะ
ใช่ลองกินเนื้อปูแบบเต็มคำดูก่อนแม่ เป็นไง
ปูเต็มคำมากเลย
อุ้ย ปูจริงหรือปูปลอมไหม
ปูจริงครับปูจริงปูเต็มคำมาก
อ่ะแม่ลองหมึกผัดไข่เค็ม
หมึกผัดไข่เค็มนะ
อันนี้ไข่เค็มเขาจะมีความแบบสไปซี่หน่อยนะแม่ ไข่เค็มเขาอร่อยนะ
รสชาติดีครับ
ใช่รสชาติดีเลย อันนี้เป็นกุ้งกระเทียมนะคุณแม่
ของเลือกกระเทียมเยอะๆเนาะ
ใช่จะบอกว่ากุ้งอ่ะไซส์กุ้งคือใหญ่มากเลยนะต้องวัดดูความสดแม่ว่าสดหรือเปล่า
ชอบกินกระเทียม
เพราะว่าไซส์ใหญ่อะโอเคผ่าน
ผ่านครับสดมากเพราะเนื้อกุ้งแบบเด้งเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นแกงส้มนะคะที่คุณแม่ request
รสชาติดีมากเลยครับเข้มข้นมากจริง
ไม่อวยใช่ไหมนี้
ไม่อวยจริงชอบ
อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยจริงรสชาติจัดๆอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณดาวเรากินกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะเราพาคุณแม่มาที่ร้าน
ครับ
K-Man Spa ซึ่ง
เคแมน
K-Man Spa เนี่ยเป็นร้านของคุณกฤษเองที่บอกว่าจะพามาเซอร์ไพรส์ไงเพราะวันนี้เรามีคอร์สนวดให้คุณแม่เดี๋ยวคุณแม่เดินเข้าไปที่ร้านเลยดีกว่านะคะ เด็กเยอะนะคะคุณแม่ร้านเปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงวันยันเที่ยงคืนเลยเนี่ยอ๋อสวัสดีคุณกฤษค่ะวันนี้คุณกฤษก็จะเป็นคนแนะนำคอร์สให้คุณแม่
ครับ
ทางร้านจะมีนวดคู่กับนวดเดี่ยว แต่มาเคแมนต้องนวดคู่
อุ้ยนวดคู่เลยครับพี่กิตจะไหวเหรอแม่ปุ้มจะไหวเหรอไม่หลังหักนะ
อ่า ไหวสิครับเนี่ยปุ้มไหวอยู่แล้ว แต่วันนี้จะให้จัดคู่ไงมาเคแมนต้องจัดคู่
อ่าครับ
Let's go. เดี๋ยวก็มานะคะอ้าวพี่กิตมาแล้วนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพาแม่ตื่นเต้นไหมคะเนี่ยดูแม่เก่งๆนะดูแม่กังวลนะ
คือไม่เคยเจอสองคนเลยครับคือไม่เคยเจอสองคนเลยครับ
เดี๋ยวให้น้องเปื้องผ้าคุณแม่ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็นอนรอแล้วนะคะอันนี้จะเป็นน้องที่จะมานวดใช่ไหมคะวันนี้จะเป็นการนวดแบบไหนครับวันนี้
วันนี้ก็จะเป็นนวดอโรมานะครับ
เป็นการนวดอโรมา
ปุ้มเลือกไว้นะครับ เป็นกลิ่นอโรมาเป็นกลิ่นราชาวดีนะครับ เป็นกลิ่นดอกไม้ เวลานวดก็มันจะหอมกว่า และจะผ่อนคลายกว่าด้วย
เริ่มนวดอย่างเงี้ยต้องนวดทีละคนก่อนไหมหรือว่าทีเดียวสองคนไปเลย
จัดเต็มเลยครับ
โอ้แรงมาก <laughs> แม่หลับหรือยังคะ
สบายครับ
เป็นการวอร์มใช่ไหมคะตอนนี้เป็นไงบ้างคะคุณแม่
โอ้ยสบายมากเลยครับอาการที่แบบไม่เมื่อยก็เริ่มหายเมื่อยครับ
ใจเย็นแม่เพิ่งเริ่มเองครับ แม่หลับยังคะ
ยังครับ
แม่ยิ้มแป้นมากเลยนะ เป็นไงบ้างคะแม่เวลาลงน้ำมันแล้วรู้สึก
รู้สึกลื่นดีครับแล้วก็รู้สึกได้กลิ่น ของกลิ่นอโรมา
<laughs> เดี๋ยวแม่มีคอควายโผล่นะเมื่อกี้แม่อย่าแหงนหน้าขึ้นมานะแหงนหน้าขึ้นมาไม่ได้นะโดนตำนะคะ ปกติแม่ชอบแบบเบาๆหรือนะว่าหนักมือฮะ
คือชอบแบบพอดีพอดีครับ
ไม่ได้ชอบแบบรุนแรงหรอ
มันดึงเข้าเองอะนะ
รุนแรงต้องอย่างอื่นแล้วครับ
ว่ารุนแรงต้องอย่างอื่น เป็นไงบ้างคะแม่ อันนี้สบายไหมโซนนี้
สบายมากเลยค่ะ
สบายหน้าหรือสบายหลังคะ
สบายหลังค่ะ
<laughs> หลังคือชิดเลยนะคะกลิ่นหอมไหมคะ
หอมมากเลยครับ
หอมข้างบนหรือหอมข้างล่างคะแม่
หอมตรงกลางครับ
<laughs> มือแม่เข้าไปใกล้เรื่อยๆนะคะแม่ มือแม่ค่ะ แม่กระดิกนิ้วมือหน่อยสิ <laughs> อย่านะคะ แม่มันใกล้มากเลยนะ แม่เอามือขึ้นมาหน่อยน้องสีฟ้าน่ะ แม่ต่ำไปแม่เอามือขึ้นมาแม่มืออย่าซนนะคะ แม่มืออยู่เฉยๆนะ แม่ยิ้มแป้นเลยนะ ไม่มีสติอยู่ไหมคะฮัลโหล <laughs> ยิ้มแป้นเดี๋ยวจะให้คุณแม่นวดกับคุณหมอนวดแบบดูโอไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดาวจะลงไปรอข้างล่างนะแม่นะ อยู่คนเดียวได้นะ
ครับ ได้ครับ
อย่าไปลวนลามเขานะ ไม่ได้นะคะ ฮัลโหล
ครับ
<laughs> ถ้าจะสบายจริงนะคะ เดี๋ยวเราลงไปรอข้างล่างเนาะ เดี๋ยวแม่นวดเสร็จแล้วลงตามไปนะ
ได้ครับ
โอเคโอเคแม่ การนวดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะชอบไหม
ดีครับชอบครับสบาย
อ๋อ ประทับใจตรงไหนบ้าง
คือน้องเขามือหนักเบากำลังดี คือไม่หนักไปแล้วก็ไม่เบาไป
มือหนัก
แล้วเด็กที่มานวดในร้านอย่างเงี้ยพี่กิตเราต้องมีการ train มาก่อนไหม
train ก่อนทุกคนครับเด็กที่ร้าน30กว่าคนก็คือ train หมดเลย
ก็คือจะมีประสบการณ์ในการนวด
ใช่มีประสบการณ์นวดมาก่อน
ร้านพี่กิตหายากไหมครับ
ไม่ยากครับ ลง BTS สะพานควายทางออกประตู2มองลงมาเห็นป้ายร้านเลยครับสีม่วงเลย
สมมติว่าคุณลูกค้าเขาอยากจะมาใช้บริการที่ร้านพี่กิตอย่างเงี้ย เรามีมาตรการในเรื่องของโควิดไหมในการตรวจในการใช้เจลแอลกอฮอล์ในการดูแลอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
อันดับแรกคือน้องๆที่นี่ฉีดวัคซีนทุกคนทุกคนเลยนะครับครบ 2 เข็มก่อนเข้างานจะมีผู้จัดการอยู่หน้าร้านก็คือตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ตัว
อ่าฮะ
swab ATK
เท่ากับว่าก็คือตรวจทุกครั้ง
ทุกครั้งใช่ทุกอาทิตย์เลย
อ๋อทุกครั้ง ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับร้าน KB Boy Spa แล้วก็ Kman Spa เนาะมี2สาขาให้เลือกนะคะสำหรับวันนี้ก็คุณแม่โอเคไหมคะวันนี้
โอเคครับแล้วก็ขอบคุณคุณกิตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะไว้พบกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้แล้ววันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ